ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางธุรกิจเนี่ยถึงใช้เงินจำนวนมากในการหาลูกค้าใหม่ แต่กลับไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดี หรือบางธุรกิจบางครั้งก็กลัวการลงทุนจนไม่กล้าใช้เงินดึงดูดลูกค้าใหม่ๆเข้ามา ปัญหาเหล่านี้ส่วนใหญ่เกิดมาจากการที่คนที่ทำธุรกิจนั้นไม่เข้าใจคำว่า Lifetime Value Customer ครับ หรือ LTV นั่นเอง หรือพูดง่ายๆก็คือการมาทำความเข้าใจว่าลูกค้าคนนั้นเนี่ยมีค่ากับธุรกิจเรามากน้อยสักแค่ไหนครับ หรือว่าไม่มีคุณค่าเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ MS Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อในการทำธุรกิจที่สำคัญมากๆ 1 หัวข้อนั่นก็คือ LTV นั่นเองครับ หรือย่อมาจาก Lifetime Value Customer นะครับผม ซึ่งจริงๆ แล้วความหมายของมันก็คือการที่เราเข้าใจว่าลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ หรือนำมูลค่าเท่าไหร่เข้ามาสู่ธุรกิจของเรานะครับ การที่เราจ่ายเงินลงทุนกับค่าการตลาด หรือว่าการดึงลูกค้าให้เปิดใจลองมาใช้สินค้าหรือบริการของธุรกิจเรา แน่นอนครับว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายในครั้งแรกใช่ไหมครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายตัวนี้เราเรียกกันว่า cost of customer acquisition หรือเรียกสั้นๆ ย่อๆว่า COCA นั่นเองนะฮะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วมันก็ไม่ได้ถูกมาก แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าค่าใช้จ่ายนี้มันคุ้มหรือไม่คุ้มล่ะครับ ดังนั้นไหนๆก็จะจ่ายแล้ว การที่เราได้รู้ว่าเราควรจะลงทุนเท่าไหร่ ต่อการหาลูกค้าใหม่ 1 หัวหรือ 1 คนเนี่ย มันจึงมีความสำคัญในการคำนวณเพื่อเพิ่มกำไรในระยะยาว หรือแม้แต่กระทั่งคำนวณเพื่อความอยู่รอดของธุรกิจกันเลยทีเดียวนะครับ ยกตัวอย่างไอศครีมนะครับผม มิซูเวนะครับออกเสียงยากเหลือเกินนะฮะ ซึ่งเขาเนี่ยเขาเข้าใจเป็นอย่างดีว่าค่าการตลาดในการที่จะดึงลูกค้าให้มาลองสินค้าของเขาเนี่ยมันสูงมากๆนะครับ เขาก็เลยใช้กลยุทธ์ที่ชื่อว่า Loss Leader หมายถึงว่ามันจะมีไอติมอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยที่ขาย 15 บาท ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ cover ต้นทุนอะไรหรอกครับ อาจจะขาดทุนนิดหน่อยหรือเท่าทุนด้วยซ้ำ แต่ว่ามันได้ความ go viral มันได้ในส่วนของว่าคนเพื่อนๆชวนกันมากิน หรือว่าคนเนี่ยมาต่อแถวยาว แล้วมันจะทำให้ได้ traffic เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในระยะยาวมันก็มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะนำเสนอสินค้าอื่นๆ ในร้านเนี่ยให้ลูกค้าได้ลองชิม ซึ่งตัวอื่นเนี่ยก็จะมีกำไรที่สูงกว่านั่นเองนะฮะ เอาล่ะ เรามาลองเริ่มต้นคำนวณ LTV จริงๆเลย มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คืออย่างแรกเลย average purchase value นะครับผม คือสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยซื้อของจากคุณ 500 บาทนะครับ ในครั้งแรกเลย ต่อมาเราก็มาดูกันที่ความถี่ในการที่ลูกค้าคนนี้จะซื้อยกตัวอย่างเช่น ซื้อปีละ 5 ครั้งนะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ500คูณ5ใช่ไหมสุดท้ายก็คือมาดูกันว่าลูกค้าคนนี้จะเป็นลูกค้าของคุณเนี่ยไปนานเท่าไหร่ อย่างเช่น ไซเคิลนะครับก็อาจจะ 3 ปีอย่างนี้นะครับ ก็จะได้เป็น 500คูณ5ก็จะได้ประมาณ 2,500 ใช่ไหมแล้วก็คูณ 3 ก็จะได้เป็น 7,500 บาทนั่นเอง นี่คือมูลค่าที่ลูกค้าคนนั้นจะนำมาสู่ธุรกิจของคุณตลอดระยะเวลาที่เขายังเป็นลูกค้าของคุณอยู่นั่นเองนะครับ แล้วทำไม LTV มันถึงสำคัญล่ะครับ การรู้ LTV เนี่ยมันจะช่วยให้เราทราบว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนหรือลูกค้าคนไหนเนี่ยนะมีคุณค่ากับธุรกิจเรามากที่สุด แน่นอนว่าทรัพยากรเรามีจำกัดใช่ไหมครับ เราก็ต้องใช้มันไปอย่างเกิดประโยชน์สูงสุด ถ้าคุณรู้ว่าลูกค้ากลุ่มนี้มี LTV ที่สูงนะครับ แต่มีโคคาที่ต่ำ หมายความว่าการที่เขาจะมาใช้สินค้าหรือบริการของเราเนี่ย เรามีค่าใช้จ่ายไม่สูงเลยที่จะให้ลูกค้ามาลองใช้ตัวแรกนะฮะ แต่เขาจะใช้ของเราไปยาวๆเลย เราก็ควรที่จะเลือกโฟกัสที่ลูกค้ากลุ่มนี้ก่อนใช่ไหมในการทำธุรกิจเราอาจจะมีลูกค้ากลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C เราพยายามแยกกลุ่มออกมาให้ได้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นน่ะเราค่อยมาเลือกว่ากลุ่มไหนอ่ะที่จ่ายต้นทุนน้อยที่สุด แล้วได้เขามาเป็นลูกค้าง่ายที่สุด และเขาจะยังเป็นลูกค้าเราเนี่ยไปนาน นานเท่านานนะครับ นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ มี frequency สูงยิ่งซื้อซ้ำได้ทุกเดือนยิ่งดีนะครับ เพราะว่ายิ่ง LTV สูงเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้ธุรกิจคุณเนี่ยมีกำไรเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ในการลงทุนครั้งแรกที่จะให้ลูกค้าเข้ามาเราจ่ายเขาแค่ครั้งแรก แต่การที่เขามาซื้อซ้ำครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 นั้น มันไม่มีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้แล้วครับ ทีนี้เราจะเพิ่ม LTV ได้ยังไง จากที่เราดูตัวอย่างแล้วนะครับว่า LTV เนี่ยมันยิ่งลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าเรายิ่งนานเท่าไหร่ มันก็ส่งผลให้การ purchase value ของเขาเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ ตามเวลาที่เขายังอยู่กับเรานะครับ จะเห็นว่าค่ายโทรศัพท์หลายค่าย ก็พยายามที่จะผูกให้ลูกค้าเนี่ยยังคงเป็นลูกค้าของค่ายอยู่เป็นปีๆนะครับ โดยการทำสัญญารายปีที่ผูกกับการซื้อโทรศัพท์ ดังนั้นนี่คือตัวอย่างวิธีการที่จะเพิ่ม LTV ให้กับธุรกิจของคุณนะครับหนึ่งก็คือการเพิ่มความสัมพันธ์กับลูกค้าฮะทำยังไงก็ได้ อย่างเช่นการมีบริการที่ดีเยี่ยม การติดตามผลหลังการขายนะครับ หรือการส่งข้อความขอบคุณทำอะไรก็ได้นะครับ เสนอโปรโมชั่นพิเศษ เช่นการให้ส่วนลดสำหรับการซื้อต่อไปสำหรับการทำโปรแกรมสมาชิก ซึ่งตอนนี้ใครๆก็ทำนะครับ พวก CRM พวกอะไรพวกนี้นะครับ การเพิ่มมูลค่าสินค้า และบริการ อันเนี้ยจะไม่ได้โฟกัสไปที่เรื่องของเวลานะครับ แต่จะโฟกัสที่การเพิ่มตะกร้า อย่างเช่นการเสนอสินค้าหรือบริการที่ช่วยเสริมความพึงพอใจให้กับลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ ให้ลูกค้าซื้อมากขึ้น ทุกวิธีเนี่ยมันจะมีวิธีอื่นๆอีกมากมายนะครับ แต่ก็จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าของคุณมากขึ้น ก็ส่งผลให้ LTV ของลูกค้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ ผมมีตัวอย่างจะเล่าให้ฟังนะครับ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งนะฮะ มีลูกค้าคนหนึ่งเขาแบบก็มาที่ซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เนี่ยเป็นประจำนะครับ แล้วเขาก็เห็นของชิ้นเนี้ยที่เขาจะซื้อเนี่ยราคา 150 บาทก็แล้วกัน 150 บาท แล้วเขาก็ไปเช็คเอาท์นะครับ แต่ปรากฏว่าที่เคาน์เตอร์เนี่ยบอกว่าไม่ได้ อันนี้มัน 200 บาท ซึ่ง 200 บาทแล้ว บอกว่าลูกค้าเนี่ยดูผิดเองนะครับ ส่งผลให้ลูกค้าเนี่ยไม่พอใจ นะครับ แต่เถียงกันไปเถียงกันมา ทางร้านก็บอกว่าไม่ได้ ยังไงก็ต้องจ่าย 200 บาท ลูกค้าก็กลัวจะเสียหน้าก็เลยควักตังค์จ่าย 200 บาทไป แต่ส่งผลกระทบในระยะยาวคืออะไรครับ คุณได้ 50 บาทตรงนี้มาส่วนต่าง เก็บเศษเงินเล็กน้อย แต่ลูกค้าคนนี้ครับ มาช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ ทุกสัปดาห์นะครับผม สัปดาห์ละ 4 ครั้ง อาจจะครั้งละ 2,000 บาทนะครับผม ซึ่งเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะใช้เงินประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาท ปีละประมาณแสนกว่าบาท แต่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ก็เสียลูกค้าคนนี้ไปเลยแสนกว่าบาทต่อปี โดยที่หารู้ไม่ว่าเขาพยายามที่จะเอาเศษเงินแค่ 50 บาทตรงเนี้ยจากลูกค้านะครับ โดยที่ลืมคำนึงไปว่าลูกค้าคนนี้จะเป็นลูกค้าของเราไปอีกปีๆ ไม่ใช่แค่ปีเดียวแต่อาจจะเป็น 10 ปีด้วยซ้ำสุดท้ายนี้นะครับ การรู้และเข้าใจ LTV ของลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากสำหรับธุรกิจ เพราะมันช่วยให้คุณเนี่ยสามารถวางแผนการตลาดและการขายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คงไม่มีใครอยากจะจ่ายเงินลงทุนจำนวนมหาศาลเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาลองใช้สินค้าและบริการแค่ครั้งเดียวแล้วก็เลิกใช้จริงไหมครับไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง MS Channel ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ